ชาดกชาติที่105 คิชฌชาดก แร้งตาดีติดบ่วง เดวิด ตุดถีนนท์เป็นผู้ร้องผู้ลำ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อถึงข้าวเสียมไพ่อยู่ใกล้เพียงใดก็มองไม่เห็น พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า ย่ามสัตว์โลกจะเสื่อมถอยหรือถึงข้าวจะต้องสิ้นชีวิตมักจะติดข่ายและบ่วงแล้วก็ยังไม่รู้สึกตัว จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยฟังเอ้ย ฟังนี่ท่านเดิมเข้าโบราณเฮาแต่พ่อแม่ เรื่องคนเฒ่านอกคนแก่เขียนออกมาโนว่าไว้ มาลำให้ พ่อแม่ฟัง มาลำไว้ ให้สู่ฟังว่าเด้อคน โอ้ยเอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ย ละนาม ว้าวโนมาสิเบาเหลืองแข่งมาสิแจงเข้าหลังนี่แล้วองค์พระโพธิสัตว์ยางนอกสวงเวียนเที่ยวใส่ แต่เข้าองค์พุทโธไทยสอนมาผ้ากาวเป็นลำยาวบอกแจ้งแสดงให้พ่อแม่ฟัง ถึงเขาคิดจะกูดตั้งมีแข่งหมูกาฝูงแม่เอ้ย มีฝูงสักกุณานกดอกต่างแนวเซลสันมือหนึ่งฝนลิ้นย้อยลมมาดอกพัดพา ดังโคพางาไม่ดอกหักโคนโคนพัง ฝูงอีแห้งนั่นกะย่างคิดจะกูดเขาหลวงย่ำโดนฝนลมพัดกะเปียกป้อนคันค้อนลมผ้ากันหนาวโซกลมยืนสมแห่งอีมอน หังแห้งหักคนลมลมต้องจังแม่นแห้ง เศรษฐีเห็นหมูแห้ง หมูแห้งสิตนศาสตร์สัตสาเมียเอ้ยหาไฟมาให้มันฟิงดอกพองอาหารพร้อม มันกะย่อมือน้อมปะคุณโนนิลน ล้นหลังรอดตายได้อีกครั้งบ่ลืมแล้วบอนพระคุณ พอโอกาสไม่พุ่นแห้งสิตอบกตัญญูแม่เอ๋ยตามภาษาความคิดดอกหมูมันกะนิ่งไว้ มันก็พากันได้ไปหาบินนกขาบแซวเสือและผ้าตากแล้วสาวบ้านหมู่ภาษา ขาบเอามาปากล้นกองเกลือนเหลือหลายเศรษฐีหญิงทั้งซ้ายทั้งซ้าย ดอกผู้ผัวเมียแก้ว ได้มามองเห็นแล้วก็จิตใจประหลาดต่างมองเห็นเสือและผ้าหลายล้นนั่นอังออ ฝูงหมู่เช้าหมู่บ้านกระดานเดือดของขายแม่เอ้ย นำความทุนพระราชา พอพญาองค์ลำพาจอมทำให้จับแห้งออกมาถามไม่รู้ เรื่อง นี่นอ ดักตาคายสู่เบื้องแถวแห้งสิผ่านมา พอจะจับได้แห้งถือตาคายนั้นเขาดัก ว่ามันตาดีคักปัดสร้างเบียนตำตองพระองค์ถามข้ามองตาดีสังมา เสื่อม นอแห้งแห้งว่าตาบ่เหลื่อมเวลานี้ก็เสื่อมคาย ทั้งเศรษฐีก็ย่างย่ายมากราบทุนแถลงหูจากความจริงใจ จากเขาพญา แห่งจังปล่อยขึ้นเมื่อทำผู้เขานั้นเคย อยู่นี่ท่านสอนนี่ท่านสอนให้หู ว่าถึงมือก็เสื่อมคาย บ่มังเห็นเหตุหายสิมาหอดถึงโตแม่เอ้ย วายาทาปาภโวโหติโอโสชีวิสังขเย อันทาสาลัญจะปาสัญจาอาสัสสาปีนาภูสาติ แปลว่าย่ำถอยลาสัตสากะต้อง เสื่อม บัดว่าถือกนอคายแล้วบ่มีคู่ แม่นเมื่อโต ว่านอคนเอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ย ละนาม
พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า ย่ามสัตว์โลกจะเสื่อมถอยหรือถึงข้าวจะต้องสิ้นชีวิตมักจะติดข่ายและบ่วงแล้วก็ยังไม่รู้สึกตัว